สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Picky Picka Channel นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับธาตุดิน ประจำปักแรกของเดือนกุมภาพันธ์นะคะสำหรับธาตุดินก็คือผู้ที่เกิดในราศีมังกร ราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันย์ค่ะ คุณสามารถเข้าไปเช็คเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะพลังงานหลักของคุณนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เฝ้ารอคอยนะคะ รู้สึกมีความกังวลอยู่ในใจอะค่ะ การยืนมองดูผลงานของตัวเองก็ได้นะคะ ด้านของหน้าที่การงานนี่ค่ะ คุณเป็นนักพัฒนาที่รู้สึกว่าไม่หยุดนิ่ง เพราะฉะนั้นนะคะ ต่อให้มีทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะคะ ใบหน้าของคุณก็ยังคงเครียดอยู่ ก็คือยังคงคิดต่อเติมนั่นโน่นนี่เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ส่วนในด้านของความรักนะคะ คือไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วมันจะผลิดอกออกผลในทิศทางไหน รอคอยคนรักนะคะ หรือว่าการยืนดูอย่างห่างๆ แบบห่วงๆ การไปอ่านข้อความเก่าๆ ดูรูปเก่าๆ หรือว่าดูคนรักแบบห่างๆ อย่างเงี้ยนะคะ มีอารมณ์เหงาจังเลยค่ะ คุณน่าจะมีความคิดหลายๆ อย่างที่อยู่ในใจของคุณนะคะ ความรู้สึกที่ไม่ค่อยจะเติมเต็มสักเท่าไหร่ คุณเป็นคนที่โชคดีนะคะ เป็นคนที่มักจะได้รับอะไรฟุกๆ การเซอร์ไพรส์นะคะ อะไรที่ดีต่อใจค่ะ มาเยียวยาหัวใจนะคะ ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากก็ได้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ แม่หมอรู้สึกว่ามีหลายๆ อย่างเข้ามาเติมต่อเติมและเติมเต็มให้กับคุณ เอิ่ม เป็นพลังงานของ เห็นไหมคะ มือที่หยิบยื่นมาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะ ที่ลอยมาเลยนะคะ เป็นลาภลอยนั่นเองนะ ทำให้สบายใจอะค่ะที่ผ่านมาคุณอาจจะได้ของขวัญจากคนรักหรือการเซอร์ไพรส์บางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ เพื่อการกลับมาคืนดี แต่ทีนี้ค่ะ ดูเหมือนคุณกล้าๆกลัวๆมากๆเลย คุณยังรักยังคิดถึงนะ แต่คุณอยากเป็นคนพิเศษอะค่ะ อยากเป็นคนรัก หรือไม่ก็อาจจะกลัวเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างก็ได้ที่เราออกมาจากตรงนั้นได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ การกลับมาง้อขอคืนดีของคนรักนะคะ พอพร้อมกับของขวัญนะคะ ที่ดีต่อใจด้วย หรือแม้กระทั่งข้อความการเซอร์ไพรส์อะค่ะ ดีต่อใจแต่คุณหงุดหงิดจังเลยนะคะ ช่วงนี้อาละวาดวีนนะคะ น่าจะไปหงุดหงิดคนรัก รู้สึกไม่โอเค เป็นพลังงานที่เอ่อหลายๆอย่างไม่ได้ดั่งใจหรือคุณอาจจะกำลังรู้สึกถึงพลังงานที่ไม่ได้รับความยุติธรรมการถูกเอาเปรียบการถูกดูถูกแบบนี้ก็ได้จริงๆแล้วไม่ใช่เลยเขาเข้ามาด้วยพลังงานที่ดีมากๆนะคะเรื่องราวสามารถสลับกันได้ค่ะเราอาจจะไป ง้อขอคืนดีคนรักนะคะเอาของขวัญพิเศษไปให้แต่โดนคนรักเทก็ได้ค่ะนะคะก็เลยรู้สึกว่าของขวัญที่คิดถึงแต่ไปไม่ถึงแบบนี้ค่ะ คนที่ธาตุดินรักและคิดถึงคะคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ พลังงานหลักของเขา The Fool เลยนะคะ รู้สึกเหนื่อยกับชีวิตนะคะตอนนี้ไม่มีเข็มทิศแผนที่นำทางชีวิตให้กับตัวเองเลยนะคะเป็นคนที่ไม่ผูกมัดไม่ยึดติดอะค่ะ หรือเขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็ได้นะคะเป็นนักเดินทางอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่มีความฝันและจินตนาการเยอะแยะไปหมดเลยนะคะมีอิสระในตัวเองด้วย ความรักของคุณอาจจะมีระยะทางหรืออุปสรรคเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่หยุดนิ่งไม่อยู่กับที่ แม่หมอรู้สึกว่าเป็นพลังงานที่เขาไปแล้วอะแล้วเขา เขากลับมาอีกอะค่ะเพื่อการเริ่มต้นซึ่งเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันจะดีหรือไม่ดีในการเริ่มต้นนี้หรือว่าเวลาเขาจะไปแล้วเนี่ยคุณจะวิ่งตามหรือไม่อะค่ะ เป็นพลังงานที่คุณเฉยชากับเขามากเลยไม่สนใจเขาเลยนะคะ เขางงอะค่ะใจหนึ่งก็ไม่ได้ยอมนะ เขางงว่าเขาควรที่จะพยายามต่อไป หรือว่าไม่สนใจคุณดี เขารักคุณค่ะ แล้วก็หึงหวงคุณด้วย เขาไม่อยากจบเพราะเหตุผลที่คุณนะคะไปเริ่มต้นใหม่ไปมีคนอื่นแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเรื่องราวสลับกันเราอาจจะไปตกหลุมรักคนที่เขาไม่พร้อมที่จะมั่นคงและชัดเจนณเวลานี้ก็ได้นะคะเหมือนกับชีวิตยังคงต้องท่องเที่ยวไปเรื่อยๆพบปะผู้คนเรื่อยๆแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องซ้อมอกหักเอาไว้นะคะถ้าหากคุณเป็นคนวิ่งตามเขานะแต่ถ้าหากว่าวันนี้เขาวิ่งตามคุณเขารู้สึกเหนื่อยแล้วค่ะแต่เขาก็หึงหวงนะแล้วเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะต้องตัดสินใจที่จะพยายามแล้ววิ่งตามคุณต่อไปแบบนี้นะคะประคับประคองความสัมพันธ์แบบนี้หรือว่า พอแล้วอะค่ะไม่สนใจแล้วปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระแล้วเงี้ยเพราะเขารู้สึกว่าเขาพยายามมากแล้วแล้วเขาเหนื่อยอะค่ะ ไพ่ช่วยบอกเลยนะคะ แล้วในปักแรกของเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของธาตุดินกับคนรักนะคะ จะเป็นยังไงต่อไปคะความสัมพันธ์อัพดาวนะคะ ไม่แน่ไม่นอน เราตัดสินใจไม่ได้อะค่ะ การไม่แคร์นะคะ เหมือนทำตัวเหมือนชิลๆลันล้าไม่แคร์ พอ อ่า คลื่นทะเลสงบนิ่ง เราเริ่มลังเลสับสน ตัดสินใจไม่ได้อะค่ะ เราไม่รู้ว่าอีกคนนึงคิดยังไง ซึ่งเหมือนเรียกร้องไปแล้ว พูดไปแล้วนะคะ อีกคนนึงก็เหมือนยังไม่มั่นใจในตัวเองอะค่ะ กลัวเลือกแล้วมันผิด เพราะฉะนั้นการตัดสินใจจึงอยู่ตรงกลางนะคะ ความผูกพันก็ยังมีอยู่อะค่ะ แม่หมอรู้สึกว่าเราจะมีการพูดคุยกันนะ แต่มีเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างที่ เอ่อ คุยกันแล้วมันไม่โอเคอะค่ะบางท่านถูกลดสถานะนะคะ คุณอาจจะไปลดสถานะเขา หรือเขาอาจจะลดสถานะคุณอย่างนี้ค่ะ หรือบางท่านอาจจะมีทั้งเก่าและใหม่เข้ามาวุ่นวายไปหมดเลยก็ได้ ขอข้อความจากคนรักของธาตุดินหน่อยนะคะเขาบอกว่า เขายอมแล้วอะค่ะ เขาเดาใจคุณไม่ถูกเลยนะคะ ขอให้คุณมีความสุขเถอะ เขายอมแพ้อยู่ตรงนี้ค่ะ ไม่ได้ยอมแพ้แบบจริงๆนะคะ ยังเนี่ยค่ะ ถอยออกมา แล้วก็ยังรอความหวังอยู่ธาตุดินมีอะไรอยากจะบอกคนรักคะคุณไม่ยอมอย่างเดียวเลยนะคะ อู้ บางท่านมีเรื่องของผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ดาบเต็มไปหมดเลย ธาตุดินน่าจะอยากจะเริ่มต้นใหม่หรืออะไรสักอย่างไม่ฟังใครเลยนะคะ บางท่านนะ ถ้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนต้องระมัดระวังเรื่องของการตั้งครรภ์ แต่ถ้าไม่ใช่เราน่าจะอยู่กันด้วยพันธภาระหน้าที่ค่ะ ก็พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ลบมากเลยนะคะ แค่ระวางดาบลงอะค่ะ แม่หมอรู้สึกว่าเรื่องราวอาจจะพลิกกลายเป็นดีกว่านี้ก็ได้ เขารู้สึกถอดใจ รู้สึกยอมแพ้ แต่ก็ยังรอคอยความหวัง แต่สำหรับคุณนะคะ เหมือนไม่ยอมแพ้เลย แล้วก็ไม่ยอมที่จะใจอ่อนง่ายๆด้วย เรื่องราวเหล่านี้ค่ะ เป็นการไม่ยอมกัน เพราะฉะนั้นสามารถสลับ กันได้นะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับ ธาตุดินหน่อยนะคะ ชีวิตคือการออกเดินทางจริงๆนะคะ ไพ่บอกว่า เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอะค่ะ กลับมาเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็ค้นหาคำตอบในหัวใจของตัวเองให้ได้ สิ่งไหนก็ตามที่เราเลือกแล้วคิดว่ามันดีแล้วอะค่ะ ไม่ต้องถามเหตุผลว่ามันจะดีหรือไม่ดีใช่หรือไม่ใช่ move on ไปข้างหน้าค่ะ ถ้าไม่ออกเดินทางผจญภัยเนี่ย เราก็จะไม่รู้ว่าข้างหน้ามันอันตราย มันมีภัยขนาดไหน หรือว่ามันจะ เอ่อ สวยงามแค่ไหนประมาณนี้ค่ะ ก็แค่เราต้องก้าวออกไปแล้วเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ถ้าเลือกแล้วเนี่ยค่ะ ไม่ต้องใส่ใจว่ามันจะใช่หรือไม่ใช่ ถูกหรือผิดนะคะ ไม่ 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 ไม่หมอไม่ได้บอกถึงว่าคำว่าเราต้องไปแย่งของใครมานะ แต่ว่ามันเป็นพลังงานที่เหมือนกับ ถ้าเราคิดว่ามันดีแล้วจงทำ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุดอะค่ะ จงเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองและศรัทธาในสิ่งที่เราเลือกด้วยนะคะ ไพ่บอกว่าอย่ายอมแพ้นะคะ แต่ถ้าใครที่เลือกที่จะตัดสินใจ move on คุณก็จะได้เจอรักแท้นั่นเองค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ทีนี้มาดูสำหรับคนโสดกันบ้างค่ะ คนโสดธาตุดินนะคะ คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ คนโสดนะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมารอเวลาเลยนะคะ เรื่องของความรักเนี่ยค่ะ มีเข้ามาแต่ว่าไปแบบช้าๆนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะคะ ของการกอบโกยหรือว่าปัญหาที่ผ่านมามันได้ถูกกำจัดและคลี่คลายเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีอะค่ะ ความสำเร็จกำลังจะมาเยือนคุณนั่นเองนะคะ เหมือนผ่านวันเป็นเดือนผ่านเดือนเป็นปีอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามกำหนดระยะเวลาของมันน่ะนะคะ คนโสดชีวิตดีๆนะคะ ช่วงนี้ค่ะ มีเงินด้วยนะคะ มีเพื่อนรักด้วยนะคะ เพื่อนรักนะคะ มีโอกาสเป็นคนเก่าๆได้ด้วยค่ะ เพื่อนที่กลายมาเป็นคู่รักอะนะ คุณยังคงสับสนอยู่ฟุ้งซ่าน strong และอยาก move on เรื่องของหน้าที่การงานก้าวหน้านะคะ มีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลง และตัวเราอาจจะไม่อยากเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ อาจจะอยากจะหนีความรู้สึกหรือว่าหนีคนรักเก่าได้ด้วยค่ะ ปักแรกของเดือนกุมภาพันธ์นี้ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคนโสดจะเป็นไงคะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ มีตัวเลือกค่ะ คนที่เข้ามาก็เหมือน เขาหยุดรอคุณนะ แต่คุณอาจจะแบบ รู้แต่ไม่ได้สนใจอะค่ะ ให้สถานะเป็นเพื่อนไปก่อนอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกยังเหงาๆ ยังไม่เข้าใจตัวเองอยู่นั่นเองอะค่ะ ก็มีโอกาสเข้ามาสองคนหรือไม่อาจจะเราอาจจะยึดติดคนใหม่กับคนเก่าอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับคนโสดหน่อยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ โลเลไม่แน่นอนไม่มั่นใจในตัวเองอะค่ะ การอยู่กับพลังงานลบๆ สังคมลบๆ อะไรอย่างเงี้ย ไพ่บอกว่า ค้นหาความต้องการของตัวเอง แล้วก็พาตัวเองออกมาจากอะไรที่มันไม่ได้มั่นคงอะ แล้วก็มันไม่มีประโยชน์ที่เราจะต้อง จมปลักอยู่ตรงนั้นนะคะ แม่หมอไม่ได้บอกให้คุณเปลี่ยนงานกระทันหันนะคะ เราต้องมีสติแล้วก็คิดด้วยนะคะ เอ่อ ไม่ขอพูดเรื่องของงาน แต่ขอพูดเรื่องของความรู้สึกและความคิดดีกว่า ที่เราอาจจะคิดลบและยึดติดอยู่กับบางอย่าง จงกลับมาเชื่อมั่นในตัวเองอะค่ะ ลอง เอ่อ เบรกตัวเองออกจากสังคมรอบข้าง หรือว่าโซเชียลก่อนนะคะ แล้วก็ลองถามถึงความต้องการ คืออยู่คนเดียวเงียบๆก่อน เพื่อให้รู้ใจของตัวเองประมาณนี้ค่ะนะคะ ทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันอยู่แล้ว แค่คุณก็ต้องมีเหตุผลและโตด้วยค่ะนะคะ เป็นผู้ใหญ่ที่มองการไกลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่าพยายามที่จะ ยึดติดอยู่กับอะไรที่เรามองไม่เห็นอนาคต แล้วก็มันไม่ดีต่อคุณเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับ ทั้งสถานะโสด แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของ ธาตุดินด้วยนะคะ ราศีมังกรพฤษภแล้วก็กันค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ